ครับสวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับ อ่า คือ ผมจะ แนะนำให้คนเข้ามาเล่นนะครับ โอ พี อะไรแบบนี้ได้อยู่แล้วนะฮะแต่จะไม่รับเยอะมากนะครับ แล้วก็ คือว่าอยากให้ช่วยสร้างเซิร์ฟครับ คือเซิร์ฟผมไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะ เนี่ย สร้างเพิ่งเปิดไปติ๊กเกีย เปิดไปครึ่งชั่วโมงละครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะ ก็คือว่า ยังไม่ได้สร้างอะไรเลยอะ คือก็มีอยู่แค่เนี้ย แล้วก็ แล้วก็ไปโลกอื่นนะ แค่นี้แหละ ก็มีแค่เนี้ย ก็คือว่าอยากให้มาหา หาคนช่วยสร้างเซิร์ฟหน่อยอะฮะ คือถ้ามาได้ก็ดีนะครับ คือว่าช่วงนี้ปิดเทอมอยู่นะครับ คือผมเรียนอินเตอร์ครับ แต่ช่วงเปิดเทอมคือจะเล่นไม่ได้เลยฮะ แต่เดี๋ยวผมจะประกาศทั่วเซิร์ฟให้เองนะครับ ถ้าเกิดว่า วันที่ผมจะเล่นไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า ผมเรียนต่างประเทศนะครับ อันนี้ช่วงปิดเทอมนะครับ เออนะครับ โอเคครับ มาอย่างแรกนะครับ เข้ามาก็กด register นะครับ register ก็ถ้ามาแล้วคิดว่าเซิร์ฟไม่สวยตรงไหนก็ปรับปรุงได้ครับทำแบบนี้ครับ R E G I S T E R แล้วก็รหัสสมมติ กูล็อก แล้วก็ กูล็อก อะไรแบบนี้ครับ แล้วกด enter ไป พอครั้งที่สองชื่อซ้ำกันไม่ได้ด้วยนะครับ ผมว่า ล็อกอินแล้วก็กูล็อกไปครั้งเดียวแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็ถ้าไม่ดีตรงไหนก็ขออภัยนะครับ โอเคครับ พอมากันต่อคือว่าผมอยากจะเสริมอะไรนิดหน่อยเป็นอะไร เบสิกเบื้องต้นนะครับ คือแบบ เซิร์ฟไหนที่ไม่มีนี่แบบมันไม่ดีเลยนะครับ โอเคนะครับ ดูกันเลยนะ ครับ
One they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
โอเคครับ